อ่ากราบเท้าที่หลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง อ่าลูกนั่งสมาธิ ปรากฏว่าเห็นพระพุทธรูป ประมาณสักสองสามนาทีแล้วก็เห็นร่างกายของตัวเองสลับกันไปสลับกันมาในลักษณะอย่างนี้ลูกอยากจะให้เห็นพระพุทธรูปให้นานแสนนานตลอดรอดฝั่งไม่ให้ร่างกายของหนูเข้าไปเจือปนลูกควรจะตัดอารมณ์หรือแก้อารมณ์แบบไหนเจ้าคะ
ไม่ต้องตัดไม่ต้องแก้ ลืมตามานั่งดูพระพุทธรูป
อ๋อ
ถ้าไม่หลับตายังเห็นเรื่อย
ครับโอ้ต้องใช้ลืมตานะครับ
ไม่ใช่ลืมตามองดูงี้
อ๋อถ้าอย่างนี้ไม่พลาดแน่งั้นนะ
ใช่ใช่
อ้าวหลวงพ่อเข้าใจแก้แก้ง่ายนิดเดียวนั่นเองนะ
ก็ไม่มีอะไร ก็ต้องถือว่าภาพปรากฏอย่างไหนก็ปล่อยไปตามนั้นตามลมของจิต
อ่า โอ้
นั่นแสดงว่าตัวเราเข้าถึงพระพุทธรูปแล้วหมายความยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ
ครับครับ
แสดงออก